โหล Socialcam ทำไมเขาต้องพูดคำนี้กันอ่ะเนาะก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไปไหนดี เดี๋ยวดูต่อ
ไปที่อยากจะไปอะครับ เที่ยวกันไปสองคนแล้ว
ดูเสียงคนพูดนะคะ มันเข้างานตอน5 ทุ่มเลิก8 โมงเช้า แล้วก็ป่านนี้ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย วันนี้วันหยุดนั่งสบายๆแล้วมีคนขับให้ด้วย เดี๋ยวดูหน้าตาคนทำงานยังไม่ได้นอนกันนะคะ เห็นแน่ๆก็พาไปเที่ยวกันจะพาคุณตาไปวัดนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูในเฟซกันได้ แล้วเดี๋ยวเราดูวันนี้เรามีสารถีนะคะ คนขับให้ดูนะคะแถมแถมแถมเดี๋ยวรู้จักค่ะ ค่ายมวยมอธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บพุงไม่ต้องเก็บพุงควักปืนเหรอ
ไม่จะเก็บที่หายมีผู้บ่าวโทรมาฮัลโหล
อ๋อ เห็นแล้วแก
ตัดไปเลยอันเนี้ยเอาไม่ต้องเอาลง เอาไม่ต้องเอาลงนะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้สุดยังไงไปอีกเหรอ
ยังตรงไปอีก ก็จะไป อะไรวะวัดเขาชีจันทร์นะคะ นี้เป็นงานเป็นการ ไม่มีอะไรมาก หมวกนี้กูก็ใช้หลายงานแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรมากนะคะ
บอกรักบอกรักไอดีบอกรักกันเอง <laughs> ไปแล้วนะคะ bye bye เฮ้ย ปล่อยมือได้เปล่าตบมือเอ้ย
หายเอ๊ะ ขับแทนรถไฟ
ไปแล้วนะคะ
ไหนเปิด